โจทย์ข้อถัดไปนี่ก็เป็นโจทย์ที่ดีเหมือนกันนะ ก็ไปจิ้มข้อที่เป็น สิ่งที่เขาเรียกว่า polytropic process นะครับ คือ มันเป็นกระบวนการประเภทที่ พบได้บ่อยนะในธรรมชาตินะครับ มันเป็นกระบวนการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับปริมาตร ในลักษณะนี้ นะครับ ซึ่ง มันพิเศษยังไงอ่ะ มันพิเศษตรงนี้ เวลาที่เราหางานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเนี่ยนะ สิ่งสำคัญก็คือว่า เราจะต้องรู้ว่า P กับ V เนี่ยสัมพันธ์กันทางคณิตศาสตร์สัมพันธ์กัน ทางคณิตศาสตร์หน้าตาแบบไหนนะครับ มันถึงจะทำ integrate ได้ โอเคไหม กรณีที่ง่ายที่สุดก็มี2กรณีคือกรณี P คงที่ใช่ไหม P คงที่นี่เราดึง P ออกมาข้างนอกใช่ไหมครับ ข้างในก็จะเหลือ V 2ลบ V 1อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้ที่เราทำไป หรือว่าอีกกรณีนึงที่ง่ายก็คือ V คงที่ V คงที่ก็แปลว่า delta V เป็น0ไง เพราะฉะนั้นงานก็เป็น0อันนี้ก็เหมือนกับข้อแรกที่วันนี้เราทำนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีอื่นเนี่ยเราจะต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่าง P กับ V เนาะถึงจะ integrate ได้จริงๆ ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ P กับ V สัมพันธ์กันด้วยหน้าตาแบบนี้ PV ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่เนี่ย โดย n คือเลข polytropic นะครับ ก็แปลว่าเราจะ integrate ได้นะครับ อันนี้ในหนังสือ ในตำราหรือว่าใน lecture note ก็ตามเนี่ย เราก็ จะมีการวิเคราะห์ใช่ไหม สำหรับกรณี polytropic ที่ n 2 กรณีนะครับ มันจะมีชุดหนึ่งเป็น n เท่ากับ1ใช่ไหมกับ n ไม่เท่ากับ1ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีสมการที่ออกมาเป็น อะไรอ่ะเป็นคล้ายๆเป็นสูตรสำเร็จรูปอ่ะ พอดีส่วนตัวผมเองผมไม่ชอบคำว่าสูตร เพราะว่า มันเหมือนกับว่า คุณท่องจำมันอ่ะแล้วคุณไม่ต้องไปสนใจว่ามันมาจากไหน ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเรียกมันว่าสูตรอ่ะ ผมชอบเรียกมันว่าเป็นสมการ เพราะว่า มันสื่อสำหรับผมเองนะคือผมรู้สึกว่ากูคิดได้อะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรปุ๊บนี่คือแบบ กูไม่รู้ที่มา แต่กู ก็หยิบมันมาใช้เลยอะไรเงี้ยนะซึ่งมัน ดูแบบ ไม่ค่อย ประเทืองสติปัญญาเท่าไหร่ พอแต่อันนี้ไปดูในคลิปสอนนะครับกรณีที่ n ไม่เท่ากับ1เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบ เหมือนเป็นสมการสำเร็จรูปสักอันหนึ่งอ่ะเป็น p 2 v 2ลบ p 1 v 1ส่วน1ลบ n อะไรเงี้ยนะ แต่ว่ากรณีที่ n เท่ากับ1เนี่ย เดี๋ยวงานมันก็จะออกมาเป็น p 2 v 2เอ้ยp 2 v 2คูณ ln เนี่ยลืมไปละว่าอะไรกับอะไรนะ v 2ส่วน v 1หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็หรือไม่ก็จะเป็น p 1 v 1 ln v 2ส่วน v 1ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีสำเร็จรูปแบบนี้อยู่นะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาดูข้อนี้ว่ามันจะใช้อะไรได้ไหมนะครับพวกนี้ เขาบอกว่ามีอากาศนะครับ เริ่มต้นนะเนี่ยเหมือนเดิมนะเห็นคำว่าอากาศนี่คือสมมติฐานก๊าซอุดมคติ PV เท่ากับ MRT เนี่ยโผล่มาในหัวแล้วนะครับ เริ่มต้นที่อุณหภูมิ 1,500 ความดัน 1,000 ขยายตัวนะครับขยายตัวนี่ในหัวผมก็จะนึกว่างานเป็นบวกแล้วนะตอนนี้นะปริมาตร2ต้องมากกว่าปริมาตร1นะครับ งานออกมาเป็นบวกอะไรอย่างนี้นะมันจะแบบขึ้นมาในหัวแล้ว แล้วก็ผ่านกระบวนการ polytropic นะครับ ที่เลข polytropic number คือ n นะเท่ากับ 1.5 นะครับ ความดันอันนี้คือความดันสุดท้ายนะครับไปจบที่200อันนี้จะไม่เหมือนกรณีที่แบบ ลูกสูบลอยขึ้นลอยลงอิสระแบบข้อเมื่อกี้นะอันนี้มันลอยขึ้นลอยลงแปลว่ามันมีการ อ๋อไม่ใช่เป็นลูกสูบด้วยเนี่ยอันนี้มันคืออยู่ในภาชนะหรือในระบบอะไรก็ไม่รู้ด้วยอันเนี้ย ไม่ใช่กรณีที่ลูกสูบลอยอิสระเหมือนเมื่อกี้แล้วถ้าลูกสูบลอยขึ้นลอยลงได้อิสระเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการความดันคงที่ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ละอันนี้แปลว่ามีกลไกในการควบคุมความดันของระบบอยู่นะครับ เลยทำให้ความดันก็เปลี่ยนเป็น200นะครับเขาถามว่า how cold ก็คือ มึงเย็นลงที่เหลืออุณหภูมิเท่าไหร่เย็นลงจนกลายเป็นอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ specific work specific work คืออะไรก็ไอ้ work เต็มๆก็คืออันนี้ใช่ไหม มันคือมวลคูณกับ specific work นะครับ อย่าลืมว่าคำว่า specific คือจำเพาะใช่ไหมคำว่าจำเพาะก็แปลว่าต่อ1หน่วยมวลโอเคไหมครับ โอเคเพราะว่าโจทย์ข้อนี้สังเกตมันไม่ได้ให้มวลมานะก็แปลว่าเราก็ต้องวิเคราะห์ในลักษณะที่ไม่มีมวลนะครับ ไปยังไงต่อแล้วเนี่ย นึกอะไรไม่ออกก็ วาดรูปผมก็จะวาดรูปก่อน อากาศนะครับ คราวนี้มันไม่ได้บอกว่ามันอยู่ในภาชนะอะไรด้วยนะนึกออกไหมครับ ก็เลยจะวาดแบบนี้ผมจะวาดแบบนี้นะมั่วๆเลยนะ อ่ะมีอากาศอยู่ก้อน อยู่ในภาชนะรูปทรงอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วจังหวะที่สองเขาบอกว่ามันขยายตัวใช่ไหมก็วาดให้มันใหญ่กว่าเดิมสักหน่อยนะครับ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ให้มันเป็นจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองนะครับ ใส่ข้อมูลนะครับที่เรารู้ก็จะมี T1 นะครับเท่ากับ 1,500 แล้วก็ P1 เท่ากับ 1,000 กิโลปาสคาลอันนี้เรารู้นะครับ expand นะขยายด้วยกระบวนการพอเราเห็นคำว่ากระบวนการนะเห็นคำว่า process นะให้นึกถึงตรงนี้เลยนะคือให้นึกถึงว่ามันเป็นเส้นทางระหว่างจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายนะครับระหว่างทางนี่นะ เป็น polytropic นะครับ ก็คือ เขาให้ n เป็น 1.5 ใช่ไหมแปลว่ามันเป็นลักษณะนี้ครับเป็น PV ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่ โอเคไหมผมก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ จังหวะสุดท้ายนะครับจังหวะสุดท้าย P2 เนี่ยไปจบที่200นะครับ เขาถาม how cold does the air become ก็แปลว่าเขาถามว่า T2 น่ะ เท่าไหร่วะ แล้วก็ ถาม specific work อากาศคือระบบเราอะขยายตัวเพราะฉะนั้นงานมันน่าจะเป็นบวกนะครับ แต่ว่างานเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาผมเขียนนะผมจะมาเขียนระหว่างกระบวนการนะครับ นะว่างานจำเพาะที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการจากจุดที่1ไป2เป็นเท่าไหร่อย่าลืมนะไอ้พวกเบสิกพวกนี้มันสำคัญนะที่เราท่องกันว่า งานเป็น path function ก็คือ งาน เป็น transient phenomena ใช่ไหมคืองานเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนะครับ transient แปลว่าการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันเกิดขึ้นระหว่างทางนะครับถ้าระบบอยู่นิ่งๆไม่ไปไหนเนี่ยไม่มีงานเกิดขึ้นนะครับงานต้องเกิดระหว่างทางนะครับเช่นเดียวกับการถ่ายเทความร้อนใช่ไหมที่เราคุยกันคราวที่แล้วนะครับ ทีนี้จบไหมเนี่ยโจทย์เรา สมมติฐานก่อนอะ เขียนภาษาฝรั่งมั่ง มีอะไรบ้าง assumption นะครับ อากาศเป็นก๊าซอุดมคติ จบ ไปสมการที่เกี่ยวข้องบ้าง แต่ว่ามันจะเขียนไม่ลงหน้าเดียวสิเพราะผมเขียนหนังสือตัวใหญ่มาขึ้นหน้าใหม่ก็แล้ว สมการที่เกี่ยวข้องนะครับ นะสังเกตนะผมไม่เขียนคำว่า formula เลยนะเนี่ยผมเกลียดคำว่า formula เพราะว่ามันล็อกสมองผมไม่ให้คิดนะครับมันกลายเป็นพอเห็นคำว่า formula ปุ๊บนี่แม่งต้องท่องอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะ ก๊าซอุดมคติใช่ไหม ก๊าซอุดมคตินะครับ ก็ PV เท่ากับ MRT นะครับแต่ว่า โจทย์ข้อนี้ไม่มีมวลนะเขาให้วิเคราะห์ในเชิงค่าจำเพาะเนี่ยผมทำแบบนี้นะผมย้าย m ไปหารกับ v เลยนะไปหารอยู่ใต้ v เลยนะผมจะได้สมการนี้ออกมานะ โอเคไหมมีค่าจำเพาะ ของอากาศมาแทนนะครับ มีสมการอะไรอีกที่เกี่ยวข้องเรื่องงานใช่ไหม work of อะไรนะ polytropic process นะครับ กรณีที่ n ไม่เท่ากับ1ใช่ป่ะเพราะ n มันเป็น 1.5 ใช่ไหม ก็คืออันนี้นะ work นะครับเท่ากับ1/2 p dv ใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายพอเราเอา pv ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่ไปคูณมันอะ เอ้ยไม่ใช่เอาเข้าไปเสียบในนี้แล้วตั้งอินทิเกรตจริงๆอะ มันจะออกมาเป็น p 2 v 2ใช่ไหม ลบ p 1 v 1นะครับหารด้วย1ลบ n นะครับ ถ้าเราทำเป็นค่าจำเพาะแปลว่า w ตัวนี้จะถูกคือหารเอามวลมาหารทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็จะเขียนเป็นค่าจำเพาะได้มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็ ส่วนด้วย1ลบ n นะครับ แป๊บนึงนะขอไปดูนิดนึง แล้วก็เนื่องจากเรารู้ตรงนี้นะครับเนื่องจากเรารู้ว่า PV นะ มันเท่ากับ RT สำหรับก๊าซอุดมคตินะครับอย่าเอาไปใช้กับสารพวก อะไรนะของผสมไอ อิ่มตัวไอร้อนยิ่งยวดอะไรไม่ใช่นะครับต้องเป็นก๊าซอุดมคตินะ PV เนี่ยมันเท่ากับ RT นะเพราะฉะนั้นผมสามารถเขียนแบบนี้ได้นะ สำหรับก๊าซอุดมคตินะ R T 2ลบ T 1โอเคไหมครับ ผมเขียนให้ชัดๆเลยนะสำหรับ ก๊าซ อุดมคติ นะครับ เราสามารถเขียนแบบนี้ได้เนาะ โอเคไหมก็แปลว่าถ้าเราจะหางานใช่ป่ะ เราตอนนี้ค่าอื่นๆเรารู้หมดแล้วนะ n นี่โจทย์ให้มาใช่ไหม 1.5 T 1เรารู้ R อากาศก็ 0.287 เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ T 2ใช่ไหมเราถึงจะหางานได้ เอ๊ะแล้ว T 2เราจะหาจากไหนวะ เพราะ T 2ก็เป็นตัวถูกถามเหมือนกัน แปลว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเชื่อมมันด้วย PV เท่ากับ RT นั่นแหละก็คือเหมือนกับว่า เราต้องหาเนี่ยพอเรารู้ เรารู้ว่า PV เท่ากับ RT ใช่ไหมณจังหวะที่1เนี่ย P รู้ T รู้ใช่ไหม R นี่เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยว V1 จะหาได้ใช่ป่ะ พอ V1 หาได้ แล้วไงต่อ แล้วจังหวะที่2เราจะหา T ได้ยังไงวะ มันจะมีสมการอยู่อันหนึ่งที่เอานิยามของ PV ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่ใช่ไหมมันจะกลายเป็น P1 V1 นะเท่ากับ P2 V2 ใช่ไหมยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่ เสร็จแล้ว มันสามารถทำแบบนี้ได้อะคือ เราดึง P1 V1 ออกมาสักเทอมหนึ่งก่อนแล้วมันก็ข้างในเนี่ยจะเหลือ V ยกกำลัง n ลบ1อยู่ แล้วมันสามารถไขว้ไปไขว้มาได้ว่า เดี๋ยวอีตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น t 1ได้อะนึกออกไหม แล้วมันก็จะไขว้ไปไขว้มาแล้วมันจะมีสูตรชุดหนึ่งสำเร็จรูปอยู่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ทีนี้คีย์ของเราอ่ะก็คือเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้แหละว่า คีย์ของเราคือ นี่ ต้องหา t2 ให้ได้ ทีนี้ถามว่าหาจากไหนนะครับ หาจากไหนเนี่ยก็ลองดูนะ หา t2 นะ จาก ความสัมพันธ์ ของ polytropic process นะครับ อันนี้ยังไม่เข้าวิธีทำเลยนะนี่คือไล่กระบวนการคิดก่อนนะว่าเอ๊ะมันจะหาตัวแปรตัวไหนจาก เส้นทางไหนนะครับ เรารู้ว่า PV ยกกำลัง n เท่ากับค่าคงที่ใช่ไหมสำหรับกระบวนการ polytropic ใช่ไหม ซึ่ง จะเขียนเป็นรูปอย่างนี้ก็ได้นะเป็นปริมาตรจำเพาะอย่างนี้ก็ได้นะโอเคไหมครับ หรือไล่ไปอีกเราก็จะเขียนอย่างนี้ได้ใช่ไหม ถูกไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็ เพราะฉะนั้นนะ ถ้ารู้นะครับ อย่างโจทย์เนี่ยเขาบอกมา P1 รู้เดี๋ยว V1 เราหาได้ใช่ป่ะP2 เรารู้ใช่ไหม ถ้ารู้ P1 V1 P2 นะครับ จะหา V2 ได้ โอเคไหมครับ ทีนี้เมื่อกี้เราจึงติดตรงที่ V1 ใช่ไหม V1 หาจาก P1 V1 เท่ากับ R T1 เพราะ ว่าตรงนี้ทั้ง P ทั้ง T จังหวะที่1อ่ะ โจทย์มันให้มาหมดละใช่ไหมเนี่ยคือโจทย์ให้2ตัวนี้มาละ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะหาตัว V1 ได้โอเคไหม จบไหมเนี่ยพอรู้ V2 แล้วเกิดอะไรขึ้นเอ้ารู้ V2 แล้วก็จบแล้วดิใช่ไหม พอรู้ V2 แล้วจริงๆเราก็มาใส่สมการนี้จริงๆมันก็ออกแล้วหรือว่าจะเอา V2 ไปหา T2 ต่อก็ได้นะครับ ผมก็บอกว่า ทีนี้ พอรู้ V2 นะ จะหา T2 จาก P2 V2 เท่ากับ R T2 ก็ได้ หรือ จะเอาเดี๋ยวนะ แล้วคำนวณ งาน จาก W12 เท่ากับ เมื่อกี้คืออะไรนะ R T2 ลบ T1 ใช่ไหมทั้งหมดนี้หารด้วย1ลบ n หรือ เอา V2 ไปหางาน จาก ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เนาะก็เดี๋ยวก็ทำมันหมดทั้งสองอย่างนี่แหละนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปทำวิธีทำกัน